สวัสดีครับกลับมาติดตามการรายงานข่าวที่น่าสนใจกันอีกแล้วนะครับในที่นี่ลูกทุ่งกับข่าวสารของวงการเพลงลูกทุ่งบ้านเรานะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกว่ามีเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เห็นภาพนี้แล้วต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นจริงๆครับเพราะว่าล่าสุดนะครับไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์ต้องบอกว่ามักจะเผยภาพน่ารักน่ารักออกมาให้แม่ๆแฟนคลับได้ติดตามกันตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะไปไหนมาไหนจะถ่ายภาพคู่กับใครก็จะดูอ่อนน้อมถ่อมตนน่ารักไปซะหมดเลยนะฮะล่าสุดนะครับเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดชุมพรก็ไม่พลาดนะครับที่จะแชร์ภาพกับหญิงชราคนหนึ่งที่ดูยังไงยังไงนะครับก็แสนจะอบอุ่นเป็นโมเมนต์ที่หลายคนเห็นแล้วไม่เบื่อครับโดย Facebook ของคุณเดือนผู้จัดการศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดเนี่ยได้โพสต์ภาพเอาไว้ครับพร้อมแคปชั่นว่าคุณยายคุณแม่คุณลูกไรอันน่ารักนี้แฮชแท็กชุมพรและถ้าเราย้อนกลับไปนะครับเมื่อครั้งที่ไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์ได้อำลาแชมป์200 สมัยต้องบอกว่าบรรยากาศนั้นอิ่มเอมไปด้วยความประทับใจเป็นภาพแห่งความสุขนะครับไรอัลก้มลงกราบแทนคำขอบคุณพร้อมน้ำตาคลอด้วยความซึ้งใจครับก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะเผยออกมานะครับว่าผมเดินทางมาถึง200 สมัยระหว่างทางได้ความรู้ได้ความสุขมิตรภาพได้หลายๆอย่างและก็ได้พิสูจน์ตัวเองได้ทลายกำแพงของตัวเองสุดท้ายก็เดินทางมาถึง200 สมัยเหมือนกับเราเปิดงานงานหนึ่งเราขึ้นมาร้องเพลงให้คนอื่นได้ฟังกันแต่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ยงานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกลาเพราะฉะนั้นวันนี้200 สมัยผมขอยุติการเป็นแชมป์ที่200 สมัยครับผมพอแล้วครับทำเอาบรรดาพิธีกรอย่างเสนาลิงและก็กรรมการทุกคนในสตูนะครับแม่แม่แฟนคลับด้วยต่างพากันปาดน้ำตาและปลื้มปริ่มด้วยความประทับใจสุดๆแม่แม่แฟนคลับนะครับสามารถติดตามผลงานของไรอัลกาจบัณฑิตลูกชายแห่งชาติได้ทาง YouTube ค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดนั่นเองนะครับและสามารถติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งต่อๆไปกับที่นี่ลูกทุ่งอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ